สวัสดี ยามเย็นนะครับ วันนี้พ่นสีเสร็จ ไป8ใบนะครับพ่นสีเรียบร้อยที่แขวนไว้นะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูทีละใบนะครับ
สวัสดีครับ Subscribe กระดิ่ง ด้วยนะครับ
ก็ ให้ฝากติดตามเพจคนขายสุ่มด้วยนะครับ แล้วก็ เข้าไปดู คลิปเป็นกำลังใจให้กับคนขายสุ่มด้วยนะครับ ก็สมัครเป็นสมาชิกนะครับ เพื่อเก็บเหรียญ เพราะว่าตอนนี้ น่าจะนานเลยทีเดียว ว่าจะได้เนาะ ใครสมัครหรือว่าใครนี่ก็ขอกราบขอบคุณมากๆอย่างสูงนะครับ ก็จะ เอาให้ดูเป็นคร่าวๆ นะครับ เราจะมีอยู่4ใบ ที่จะให้ดูเนาะพ่นสีเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมพ่นอย่างหนาเลย เพราะว่าเครื่องพ่น ผมจะพ่นแต่เช้าแล้วล่ะ ก็เหนื่อย ก็มาซ่อมหัวมัน ถ้าซื้อใหม่ก็600 700ประมาณนั้น แต่เราพอซ่อม ก็ใช้ได้เหมือนเดิมละนะครับ เพราะมันไม่ได้พังอะไรมาก เราแค่เอามา ผมเวลาพ่นแล้วทิ้งไว้เลยไง พอทิ้งไว้มันก็สีอะไรมัน ในเทนมันก็จับ มันก็กลายเป็นแบบ พังมาเลย ผมก็เลยเอามาซ่อมใหม่ก็ใช้ได้นะครับ โอเค เริ่มจาก ทรงกองนครปฐมก่อน ผมให้ดูใบเดียวเนาะ ของ 17 นิ้วเนาะ จะแขวนไว้นะครับ เอาให้ดูสดๆเลยครับ ให้ดูสดๆ อันนี้ก็แขวนไว้มันก็แห้งเอง ไม่ต้องไปตากพึ่งแดดเนาะ โอเค เก็บนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูทีละใบนะครับ ก็4ใบที่จะให้ดูเนาะว่าพ่นสีแล้วมันจะ โอเคไหมครับ ก็ กรงนกพาต่อก็ส่งให้ คุณหมูบินแล้วเนาะก็ถึงเรียบร้อยแล้ว แกก็บอกว่าโอเค อันนี้พ่นสี เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะไม่เงาไม่อะไรมากมาย เพราะว่ามันเป็นกลางคืนนะครับ จะมองไปไกลๆมันก็จะเห็นว่ามันเงาเนาะ มันจะท้อนแสง แต่ตรงนี้มันใกล้เกินไปครับ ผมนะ แต่ถ้าเข้าไปดูใกล้ก็เห็น ผมพ่นหนาเลยนะครับ มันจะแตกต่างกับตอนที่ไม่พ่นนะครับ อันนี้แป้นผมใส่ข้างล่างให้นะครับ ก็จะเห็นเงาๆบ้าง โอเค อันนี้สีมันยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับอันนี้สียังไม่แห้งเท่าไหร่ ถ้าแห้งแล้วมันจะออกเงาอันนี้นะครับผมจะไม่พ่นหนามากนะครับ ก็พ่นแบบธรรมดาที่ผมเท่าที่จะเอาใส่ให้ได้นะ ก็ไม่หนามากมันก็หนาเกินไปแล้วผมดูไปนะ ดูดิมองเห็นเงาผมไหมเนาะ แค่นี้ก็รู้เรื่องเนาะโอเคหนึ่งใบผ่านไปนะครับ7 นิ้วนครปฐมเนาะ2 ใบแกบอกแกจะไปรับที่ขนส่งเลย โอเค แล้วตามใจครับเดี๋ยวจะบอก น้องให้เนาะ เราบอกเวลาเราไปส่งเราก็บอกเขาก็จะมารับ ที่ไปรษณีย์เองนะครับ ก็แบบนั้นก็ดีครับจะได้ปลอดภัย เข้าไปรับในตัวเมืองเลยก็ได้ถ้ามันไม่ไกลมากนะครับ อันต่อไปก็คือกรงนกเขาชวานะครับ กรงนกเขาชวานี่เป็นเครือไม้นะครับ เรื่องรายละเอียดหรือว่าราคา ก็สอบถามกันนะครับ หลังไมค์นะครับ แอดไลน์มาหรือว่า ทัก แชทมาก็ได้นะครับ หรือว่าโทรมาโดยตรงก็ได้นะครับ ก็นี่เป็นกรงนกเขาชวานะครับ เมื่อกี้ลืมบอกขนาดนะครับ สูง 40 นะครับ 41 นะครับ 40 41 นะครับ ความสูงนะครับ อันนี้ยังไม่แห้งเลยเอาลงไปเมื่อกี้เนี่ย2 ครั้งแล้วนะเนี่ย ตัวเนี้ยเปิดยากมาก อ๋อเขามาติดกันตรงนี้ ไม่เป็นไรนิดเดียว ก็ตัวนั้นจะ 72 ซี่นะครับ 17 นิ้วนะครับ ความสูงนี่ ความกว้างก้นเขาจะอยู่ 43 เซนนะครับ ความสูงก็อยู่ 41 เซนนะครับ ตัวนี้ก้น 35 เซนนะครับ สูง 34 เซนนะครับ เป็นกรงนกเขาชวานะครับ ใบเล็กนะครับ 60 ซี่นะครับ ซี่นี้อยู่ 3 มิลนะครับ ซี่จะอยู่ 3 มิลชิดมากนะครับ นี่ชี้เข้าไม่ได้นะ นกกระจอกเข้าไม่ได้แน่นอนครับ เพราะผมใส่ ซี่กรงนกเยอะนะครับ ลายก็เหมือนกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ใบต่อไปนะครับน่าจะเป็น บอลลูนนะครับ ช่างอื่นอาจจะเรียกอีกแบบหนึ่งไม่ว่าใครอาจจะเรียกอีกแบบนึงแต่ผมเรียกบอลลูนไปเลยนะครับ ว่ายังไงมัน จะได้เรียกสื่อสารกันง่ายนะครับ ไม่งงนะครับ เอาให้ดูสดๆลงมาให้ดูสดๆนะครับ อีกใบหนึ่งที่ผมลงคลิปไปเรียบร้อยเนาะ มันจะตัวนั้นมันจะ16 นิ้วนะครับแต่ตัวนี้17 นิ้ว43 เซนนะครับก้นมันนะตัวนี้43 เซนนะครับ อ๋อเป็นฟองหรือเปล่าว่าอะไรไง เราไม่ได้เคลียร์ตรงนี้ไง ก็ไม่เป็นไรเราซ้ำเอาก็ได้มั้ง ข้างล่างนะ ทำไมเป็นอย่างนี้วะ ก็ไม่เป็นไร เป็นฟองกันเยอะเลยเนาะใบนี้เนาะ โอเคสวยงามตัวนี้เนาะบอลลูนถ้าใครสั่งก็ ใบนี้อาจจะพ่นสีหนาเกินไปเปล่า ดูดิ สีมาเกาะกันข้างล่างผมลืมดูเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมันแห้งก็มองไม่เห็นหรอก โอ้โหหนาเกินไปจริง พ่นหนามาก เครื่องพ่นก็ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ แต่ซื้อใหม่ก็ไม่ได้ซื้อสักทีนะครับ ปัญหาโน่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมด ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็72ซี่เหมือนกัน ครับ ราคาก็ทักหลายทัก มาได้นะครับ เงาวับเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะไปแฝนให้ดู โล่งๆข้างนอกนะมันจะเป็นยังไงแต่วันนี้เอามาให้ดูก่อน เดี๋ยวจะให้ดูว่าที่ไฟ ชัดๆนะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูทีละใบก่อนเดี๋ยวผมจะถ่าย ตอนที่มันอยู่ไฟว่ามันจะเงาไหม ตัวนี้นะครับ สินค้าแนะนำนะครับเป็นไม้มงคล เป็นไม้แดงเนาะแต่นี่แก จองไว้แล้วล่ะแกจองแล้วนะครับ ก็รอจัดส่งให้แกอย่างเดียวนะครับ ที่จันทบุรีครับแล้วก็ อีกเจ้าหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้อยู่ไหนไม่รู้ กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นซี่ไม้แดงนะครับ จะมี ไม้แดงไม้นาคบุตรนั่นแหละ แล้วก็จะมี ไม้ตัวนี้ด้วยพยุง กระพี้ดำเนาะไม้กระพี้ดำ ขาดำให้ใส่ตรงกลางนี่อันนึงนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแป้นนะครับ แป้นเหยียบคอนเป็นไม้ประดู่นะครับ แกนกระพี้สวยนะครับข้างใน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าสนใจก็ ราคาจะแบบจะสูงหน่อยนะครับเพราะว่ามันใช้ต้นทุนเยอะนะครับ นี่16 นิ้วนะครับ16 นิ้ว ที่นี่จะอยู่ 3.5 นะครับตัวนี้น่าจะ 3.5 มั้ง ที่ตัวนี้เนาะ 3.5 3 มิลเนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ช่างเขา ส่งมาให้เขาบอก 3.5 นะช่างเขาบอก โอเคนะครับ 3.5 ก็ 3.5 ผมจะใช้3 มิลนะครับทีนี้เพราะมันจะหนักเกินไปนะครับ โอเคนะครับเราจะถ่ายให้ดูชัดๆพรุ่งนี้นั่นแหละคอยดูเนาะ <coughs> ก็จะเอามาให้ดู ก็จะมีเครือไม้16 นิ้วอีกใบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาใบแฝนให้ดูนะครับ จะคัดสักประมาณ น่าจะแฝน5 ใบเลยล่ะ เดี๋ยวจะลงแยกทีละคลิปเอาเพราะว่า หัวกึ่งมันไม่พอนะครับ ก็ไม้แดงก็สั่งมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นหัวกึ่งนะครับ ผมห่อแพ็คไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยว เข้าไปดูเลยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆชัดๆ นี่ครับมาที่ เอามาให้ดูตะกี้เนาะ ถ้าเขาโดนแสงโดนไฟ สีมันยังไม่เย็นนะครับสียังไม่แห้งสักเท่าไหร่นะครับ มันยังไม่เงาเท่าไหร่พรุ่งนี้จะเอาไปให้ดู กลางแจ้งเลยครับ ถ้าฝนไม่ตกนะ <laughs> ฝนตกก็คือจบเลย โอเคนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนั้นสวยมากนะครับ ถ้าไปทำกรงนกพาต่อจะสวยมากเลยตัวนี้ ครับ ตัวนี้ก็สวย ก็ โอเคนะครับ ก็ ไว้รอดูพรุ่งนี้เนาะถ้าว่างจะลงคลิปให้ จะเอาไปแขวนให้ดูชัดๆว่าจะเป็นยังไงเนาะให้ติดตามสินค้าเดือนนี้ช้านะครับ ทั้ง น้ำท่วมบ้างฝนตกโรคภัยไข้เจ็บ และปัญหาหลายอย่างมากเดือนนี้ อาจจะช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะครับขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ มี เรื่องราวสาระแค่นี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มากๆนะครับสวัสดีครับ